ว้าว วันนี้พี่ปักจะมาสอนเปลี่ยนสีชื่อลายเซ็นในเกม ROV แล้วใครที่มีปัญหาตั้งชื่อในเกม ROV เพื่อเว้นวรรคแล้วมันไม่ขึ้นเว้นวรรคแบบนี้ พี่ปักมีวิธีการแก้ไขง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องโดนแบน ดราม่าหนักในเกม ROV ทำไมบางคนไม่โดนยึด skin ซานิสเจนเทลแมนคืนกันนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับแล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ
ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาพบกันในเกม ROV นะฮะวันนี้ในวันที่ 1 ขึ้นเดือนใหม่นั่นเองนะครับใครที่มาดูคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะช่วงนี้เนี่ยคนดูหายไปไหนหมดไม่รู้จากคลิปหลักหมื่นเหลือหลักร้อยเป็นอะไรที่แบบหา หรือว่าคลิปไม่แจ้งเตือนกันแน่ก็บอกมาด้วยหรือว่าคลิปไม่สนุกเนี่ยก็พูดกล่าวกันได้นะครับ เดี๋ยวปรับปรุง ส่วนกิจกรรมใหม่ที่ใครหลายคนเนี่ยถามหาในวันนี้เนี่ยพี่ปักไม่มีหรอกนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเข้ามาใหม่แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือไบรท์เนี่ยมาลดราคานะฮะเหลือ 99 คูปอง ย้ำนะมันลดราคาในคูปองเท่านั้นไม่ใช่ลดไอเหรียญทองที่เราซื้อฟรีๆเอ๊ะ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 วอเอ๊ะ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  ถามหน่อยดิทุกคนใครที่ยังเล่นคาราโนเชดกันอยู่บ้างตอบมาหน่อยดิพี่ปักก็ยังเล่นแต่ไม่มีเพื่อนเล่นเลยใครอยากเล่นด้วยก็ตั้งชื่อติ้งไม่ใช่ตั้งตีทิ้งตัวถุยทิ้งชื่อไว้นะฮะใต้คอมเมนต์นี้เดี๋ยวพี่ปัก add ไปแล้วมาเล่นด้วยกันเฉพาะคาราโนเชดนะเหงาเนี่ย มาสู่กิจกรรมที่หลายคนรอคอยก็คือไม่ว่าจะเป็นตั้งชื่อสีคลิปหรือว่าวิธีการเว้นวรรคของชื่อในเกม ROV ทำแล้วไม่โดนแบนก็ทำยังไง ให้เรามาที่หน้าสายบนนะฮะหรือว่าโปรไฟล์ของเกม ROV ของเรานั่นเองนะครับ เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าพี่ปักเนี่ยตั้งชื่อสีไว้เรียบร้อยแล้ว Kilopond แล้วมีสีสองสีด้วยนะก็คือสีชมพูกับสีน้ำเงิน ซึ่งการตั้งชื่อสีเนี่ยไม่ใช่ชื่อสีดิเป็นการตั้งลายเซ็นชื่อแล้วเปลี่ยนสี ซึ่งสีเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะฮะว่าจะเอากี่สีก็ได้ หรือที่สำคัญนะฮะเราสามารถกำหนดได้ว่าตัวอักษรไหนสีไหน ถ้าใครขยันพิมพ์โค้ดก็ดูได้เลยนะครับ อีกหนึ่งอันก็คือวิธีการตั้งชื่อในเกม ROV นะฮะย้ำว่าเพื่อนยังเห็นเราในเกมด้วย ซึ่งการตั้งชื่อนี้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งชื่อเว้นวรรคนั่นเอง นี่พี่ปักโชว์ให้เห็นเลยนะฮะว่าถ้าเราตั้งชื่อเว้นวรรคด้วยวิธีการใส่วงเล็บเนี่ยไม่ว่ายังไงมันก็ไม่เห็นในเกม ROV มันก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้อยู่แล้ววะทุกคนโดยฉะนั้นวันนี้พี่ปักจะทิ้งทั้งโค้ดทิ้งทั้งลิงก์เพื่อไปหารายชื่อเว้นวรรคหรือว่าสีอะไรพวกนี้สอนอย่างละเอียดอย่างแน่นอนก่อนอื่นเลยนะฮะเมื่อหลายๆคนเนี่ยกดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเกม ROV ตัวเองเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าเพื่อนเนี่ยโพสอะไรต่างๆนานาก็บอกไปเลยนะฮะว่า I love you ฮะ <laughs> เราเล่นไม่เกี่ยวกันหรอกทุกคน ให้มาที่อันแรกก็คือลายเซ็นชื่อของเกมเฉพาะของเราเท่านั้นเพราะเราเปลี่ยนให้เพื่อนไม่ได้นะครับ ให้เรากดที่สัญลักษณ์ปากกาตรงนี้นั่นเอง นี่เราจะเห็นนะฮะว่ามันจะขึ้นโค้ดมาต่างๆนานา เพราะว่าเนี่ยพี่ปักเคยใส่โค้ดไว้แล้ว ให้เราลบไม่ใช่ให้เราลบเดี๋ยวให้พี่ปักเดี๋ยวลบโค้ดนี้ทิ้งสาเหตุที่ต้องลบโค้ดนี้ทิ้งเนี่ยเพราะว่าพี่ปักเนี่ยมีโค้ดให้ทุกคนดูนะฮะไม่นั้นเนี่ยถ้าเห็นโค้ดสำเร็จรูปเลยเนี่ยหลายคนคงจะแบบพี่ปักครับผมงงแล้วตกลงต้องใส่อะไรยังไงยังแน่คือหนูไม่รู้หนูไม่เข้าใจ นี่เราดูเอาหายไปไหนนี่ ดูอันนี้ก่อนนะฮะทุกคนเราจะเห็นนะฮะว่าจะเป็นตัวลูกศรที่ชี้ไปทางซ้ายแล้วก็เขียนว่า color color อะไรทุยเขียนว่า color นั่นเองนะฮะเท่ากับแล้วก็แฮชแท็กแล้วก็โค้ดสีลูกศรไปด้านขวาแล้วก็ชื่อที่จะใส่ก็คือชื่อของเราที่เราต้องการใส่ในเกมนั่นเองนะฮะแล้วก็ลูกศรซ้ายแล้วก็ slash นะฮะแล้วก็ A แล้วก็ลูกศรขวาไม่ต้องไปพิมพ์นะทุกคนเดี๋ยวพี่ปักจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้แหละ แต่ถ้าใครไม่อ่านคอมเมนต์ไม่ตอบคอมเมนต์เนี่ยก็ขอให้ไม่เห็นนะฮะ <laughs> ซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนอย่างง่ายมากๆเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราจำหน้านี้ไว้ให้ดีนะฮะหลังจากที่เราจำหน้านี้ไว้ให้ดีเนี่ยพี่ปักจะเอาโค้ดที่สันน้ำสันจุยที่สำเร็จรูปเนี่ยมาให้ทุกคนดูอีกหนึ่งครั้งนะฮะนี่คือโค้ดที่สำเร็จรูปนะฮะย้ำนะฮะโค้ดที่พี่ปักจะให้ดูเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักจะ spacebar นะฮะด้านขวาแล้วก็วางนี่ไอตัวนี้คือสำเร็จรูปนะฮะนี่ก็จะเป็นลูกศร color เหมือนกันนี้เท่ากับแฮชแท็กเหมือนกันนี้แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือเราจะเห็นนะฮะว่าไออันซ้ายเนี่ยมันจะเขียนคำว่าโค้ดสีภาษาไทย แต่อันขวาเนี่ยมันจะเป็นรหัสโค้ด FF99CC ซึ่งความแตกต่างของมันอยู่ตรงนี้แหละถัดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อที่จะใส่ก็คือเหมือนพี่หมาเนี่ยคำว่าชื่อ Kilopond เนี่ยพี่หมาเอาสีชมพูใช่ไหมไอโค้ด FF99CC เนี่ยคือโค้ดของสีชมพู ส่วนใครหลายคนเนี่ยอยากจะตั้งอีกหนึ่งสีนะฮะ ก่อนที่จะตั้งอีกหนึ่งสีอย่าลืมปิดท้ายด้วยลูกศรซ้าย slash A แล้วก็ลูกศรขวานะฮะ แล้วก็ก๊อปอันเดิมเนี่ยโค้ดสีอันเดิมเนี่ยมาวางต่อกัน ก็ต่อด้วยลูกศรซ้าย color เท่ากับแล้วก็แฮชแท็กแล้วก็เป็นโค้ดสีอีกหนึ่งโค้ดส่วนเนี่ยเป็นโค้ดสีฟ้าอ่อนนะฮะ 66 FF FF นั่นเองนะครับ ส่วนไอ้คำว่าปอนเนี่ยก็คือเราใส่ในช่องที่เขียนว่าชื่อที่จะใส่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกศรซ้าย slash A ลูกศรขวา แค่นั้นเองครับทุกคน แค่เราพิมพ์แค่เนี้ยเราแค่กดยืนยันแค่เนี้ยภารกิจมันก็เสร็จสิ้นแต่ที่พี่ปักไม่ทำให้ดูเนี่ยเพราะพี่ปักทำไปแล้วนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยที่จริงทำให้ดูได้อีกครั้งนั่นแหละเดี๋ยว ขี้เกียจว่ะทุกคน <laughs> โอ้หลายคนเนี่ยก็น่าจะอยากคอมเมนต์นะฮะว่าพี่ปักครับ แล้วถ้าทำแบบนี้เนี่ยหนูอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นเนี่ยหนูต้องทำยังไง ถ้าเราดูรูปภาพรูปนี้เราจะเห็นนะฮะว่าพี่ปักเนี่ยได้ก๊อปมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตามภาพเลย แต่ละสีเนี่ยก็จะมีโค้ดที่แตกต่างกันนะฮะเราสามารถเปลี่ยนตามที่เราทำใจชอบได้เลยนะครับ ซึ่งใครที่อยากหาสีเพิ่มหรือว่าอยากได้สีอื่นนอกจากสีที่พี่ปักหามาให้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ใน Google ได้นะฮะว่าโค้ดสี แค่นี้เองขอให้มันขึ้นโค้ดสีอะไรพวกนี้แค่นี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่เราใส่โค้ดหรือว่ากดยืนยันอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีตามชื่อที่เรากำหนดสีไหนสีนั้นเลยแค่นั้นเองไอ้นี่คือภารกิจสำเร็จไปแล้วนะฮะสำหรับภารกิจที่1 Mission Complete and No Fail <laughs> อีกหนึ่งวิธีก็คือวิธีการตั้งชื่อนั่นเองนะฮะ Kilopond ซึ่งคนรุ่นเก่าๆหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยเกมมาแรกๆเนี่ยหลายคนเนี่ยใช้ตัวเขาเรียกอะไรวะวงเล็บแล้วก็ไอ้ spacebar ใช่ไหมมาลูกน้ำแล้วก็วงเล็บปิดนั่นเองนะฮะปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถตั้งแบบนี้ได้แล้วนะฮะถ้าตั้งแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย GM เห็นเขาอาจจะคิดว่าเราเนี่ยใช้โค้ดอะไรพวกนี้อาจจะแบนนะฮะแต่ว่าไอ้โค้ดสีเนี่ยจากที่พี่ปักไปหาข้อมูลมานะครับปัจจุบันเนี่ยไม่มีการแบนในลายเซ็นนะย้ำนะฮะในลายเซ็นเนี่ยไม่มีการแบนสำหรับโค้ดสี แต่ถ้าชื่อเราใช้โค้ดสีเนี่ยมีโอกาสโดนแบนนะครับโดยฉะนั้นพยายามอย่าใช้โค้ดสีในชื่อนั่นเองนะครับทุกคน แต่ถ้าเป็นชื่อเราต้องการที่จะเว้น spacebar หรือว่าเว้นช่องว่างเนี่ยพี่ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมณเวลาปัจจุบันที่เราลงคลิปที่อัดคลิปนะฮะยังไม่แบนนะสำหรับการเว้นวรรคนะทุกคน ซึ่งการเว้นวรรคตัวอย่างมันเป็นยังไงก็ตามภาพที่เราเห็นนะเราจะเห็นว่ากิโลเนี่ยอยู่ด้านซ้าย spacebar ไปสัก 2 3 4 อันเนี่ยมันจะได้คำว่าปอนอยู่ด้านขวา ซึ่งปกติเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะฮะเพราะว่าถ้าเราตั้งชื่อใช่ไหมสมมติเปลี่ยนชื่ออ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูกันสดๆเลยนะฮะแต่ว่าบัตรของพี่ปอนเนี่ยฮะมีพี่ปามอะไรล่ะสมมติเว้นวรรคเว้นวรรคปั๊บปั๊บปั๊บถ้าเรากดยืนยันนะฮะนี่เห็นปะพอเรากดยืนยันจากที่มันเว้นวรรคปุ๊บมันก็เข้ามาชิดทันที ซึ่งวิธีการเนี่ยมันทำไม่ได้นะทุกคนมันจะต้องใช้สัญลักษณ์พิเศษ ซึ่งสัญลักษณ์พิเศษเนี่ยพี่ปักมีอยู่แล้ว มีตรงไหนเหรอพี่หมา พี่ปักได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะหรือว่าถ้าใครที่ก๊อปไม่ได้บางคนก๊อปไม่ได้โดยฉะนั้นพี่ปักจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะลิงก์ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปเนี่ยอย่าลืมไปก๊อปสัญลักษณ์พิเศษไอ้สัญลักษณ์พิเศษอยู่รูปร่างยังไง เราจะเห็นนะฮะว่าภาพนี้พี่ปักได้วงกลมในภาพไว้แล้วนะฮะไอ้รูปร่างที่เราไม่เห็นไม่มีขึ้นอะไรนี่แหละไอ้กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้แหละมันคือสัญลักษณ์พิเศษให้เรากด Copy มันมาแล้วก็การ Copy เนี่ยง่ายมากๆครับทุกคนนี่พอเรา Copy เสร็จใช่ไหมเราก็เอามาวางในชื่อเหมือนเดิมก็คือกดไอ้นี่ขึ้นมานี่ทุกคนนี่ไอ้ฟันเฟืองเนี่ยกดมาเปลี่ยนชื่อแล้วเราก็มาพิมพ์นะฮะกิโลแล้วก็ เห็นป่ะทุกคนแค่เราวางนะฮะหลังจากที่อันนี้เราไปก่อน กิโลอันนี้คือถ้าเราไม่วางเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นอะไรใช่ไหมแล้วถ้าเป็นในคอมพี่ปักเนี่ยพี่ปักกด Ctrl V แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือเนี่ยน่าจะกดวางใช่ไหมแล้วก็กด POND แค่นั้นเองฮะพอเรากดตกลงปุ๊บเห็นปะมันก็ไม่ชิดกันแล้วแต่พี่ปักเนี่ยไม่สามารถกดยืนยันได้นะฮะเพราะว่าบัตรคูปองในการเปลี่ยนชื่อนี่มีไม่พอนั่นเองนะฮะทุกคนทดลองเปลี่ยนชื่อให้ทุกคนเป็นแบบนี้มันเลยบัตรหมดนั่นเอง ต่อไปก็มาที่ข่าวสารสุดอื้อฉาวของเกม ROV หรือว่าดราม่าล่าสุดที่เป็นการโต้เถียงกันเยอะแยะมากมายนะฮะ ตอนนี้เนี่ยในเพจ Facebook หลายๆ กลุ่มนะฮะ ของเกม ROV Thailand เนี่ยมีการลงคอมเมนต์กันว่า เฮ้ย กูดีใจจังเว้ยเกมนาโง่ไม่ยึดตัวฮีโร่ skin limited สีส้มของซานิสตัวนี้คืน ไม่ว่ายังไง GM ก็ไม่น่าจะยึดคืนผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้วก็ยังไม่ยึดคืน จากข้อมูลที่ GM ให้มาล่าสุดนะฮะจากรูปภาพภาพนี้ เขาบอกว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยเขาก็จะยึดคืนนะฮะแต่จากที่พี่ปักไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาจาก GM นะ GM ได้แจ้งประมาณว่า เขาจะทยอยยึดคืนทีละคนทีละคนย้ำนะฮะว่าเขาจะทยอยยึดคืนทีละคนไปเรื่อยๆ จนกว่าคนที่ผ่านกิจกรรมที่ได้รับ skin ซานิสเจนเทลแมนของระดับ limited สีส้มที่โคเทตัวนี้ไปฟรีๆทั้งๆที่มันไม่ควรจะได้ฟรีเนี่ยคืนครบทุกคนอย่างแน่นอน โดยฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต้องดีใจไปเลยนะครับ ว่าทำไมผมถึงยังไม่ได้คืน หนูถึงยังไม่ได้ยึดคืน หนูยังอยู่เหมือนเดิมเลยโอ้ยดีใจจัง มีคนนั่งโง่หลายคนโดนยึดคืน พี่ปักก็คนนั้นนะฮะ <laughs> โดนยึดคืนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว GM เขาแจ้งไว้นะครับว่าเดี๋ยวเขาจะยึดคืนเรื่อยๆ แต่สิ่งที่พี่ปักอยากให้เราสังเกตนิดนึงคือ ในส่วนดราม่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่โคตรอลังโกยอลังการอยู่ส่วนนะครับคือใครที่มี skin ซานิดนี้ที่ไม่ได้จากวิธีการเล่นกิจกรรมฟรีๆในแบบฝึกหัดแบบทดสอบนะฮะหรือใครที่เคยซื้อ skin ซานิส skin นี้ไว้แล้วนะฮะให้เราไปเช็ค skin เราด้วยนะครับว่า skin เราเนี่ยยังอยู่ 32%หรือว่ายังอยู่แบบ3แบบสมบูรณ์แบบหรือเปล่าอ่ะทุกคน เพราะว่าถ้า GM ดึงผิดขึ้นมาแล้วดึงจากคนที่มี skin อยู่แล้วเนี่ยน้ำตาไหลคาเป้าเขาไม่ร่างเราแล้ว เศร้าเลยแหละกูบอกเลย แต่ถ้าใครที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยฮะให้รีบคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะพี่ปักจะแจ้ง GM ให้โดยด่วนเลยโดยฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้รับ skin อะไรไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเร็วๆด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดเยอะนะฮะเขาพูดไปหมดแล้ว วิธีการสอนก็สอนง่ายๆ โค้ดไม่ว่าจะเป็นโค้ดสี หรือว่าเป็นตัวเว็บที่ใช้ในการก๊อปสัญลักษณ์พิเศษ เพื่อเว้นระยะห่างของชื่อในเกม ROV หรือว่าจะเป็นดราม่าที่สามารถแก้ไขได้ แต่รอหน่อย GM ดึงคืนแน่ ครบทุกคนแน่นอนนะเขาดึงเขาไม่ฟรีหรอก GM มาซึ่งตอนนี้จบไปเพียงแค่นี้นะฮะ ถ้าใครถูกใจหรือว่าชอบใจอะไรยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วคลิปใหม่มาเจอกัน ไปแล้วบ๊ายบายครับ จุ๊บๆ แชร์ลิงก์คลิปไปหน่อยนะฮะ คนดูยังน้อยแบบนี้เนี่ย หมดอารมณ์ทำคลิปเลยนะครับ sub ตั้งเยอะคนดูอย่างน้อยไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้สนุกมายิ่งขึ้นครับ จุ๊บๆหมบๆจ้า